สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกม Free Fire Advance กันเลยนะครับผม Advance ก็จะเป็น Free Fire แบบ ไม่ทั่วไปเลยนะ มันจะเป็นแบบฟรีอ่าเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูก่อนว่ามันจะมีอะไร คือมันจะมีเพชรฟรีๆให้เลยนะ จะเป็น Free Fire แบบ คือแบบเหมือนเราต้องไม่ไม่ต้องเติมเพชรก็ได้อะ Free Fire แบบไม่ต้องเติมเพชรอะทุกคน คือเกมคือมันแต่ว่ามันจะมีให้กดแค่นี้นะ มันจะเป็นแบบเหมือนยุคเก่าอะทุกคน แล้วก็มีพามให้นะ นี่อันนี้รหัสผมสามพันเพชรเอง โอ้แต่ชุดมันบั๊กอะ นี่ทุกคน ได้สามร้อยเพชรละ ได้จริงนะ ไม่ได้หลอกนะ นี่ของแท้ทุกคน เพชรก็ได้ อันนี้ผมก็ชิดซื้อมา ซื้อผมไปซื้อไปแล้วนะ ใช้เพชรแต่ผมซื้อไปแล้ว
Nope.
วันนี้ผมจะมาสอนโหลดอันนี้กันเลยนะ ไอเกมเนี่ย โอเค กดออก เข้าไปในนี้ เข้าไป อย่างแรกเข้า Google เขียนว่า Free Fire Advance กดเข้าไปอันแรกเลย อืมมันจะขึ้นหน้านี้นะทุกคน กด Facebook ผมใช้ Facebook นะ แล้วก็รอก่อน ดำเนินดำเนินชื่อ ด้วยโม มาถึงตรงนี้แล้วทุกคน คัดลอกคันนี้ไว้เนี่ย คัดลอกไว้เลย ดาวน์โหลด เอ พี เค ดาวน์โหลดต่อไป รายละเอียด แล้วก็ คือของผมอะโหลดไว้อยู่แล้วนี่ คือมันคืออันเดียวกันอะทุกคนเห็นไหมข้างบนกับข้างล่างมันคืออันเดียวกัน ผมโหลดไว้ไว้รอไว้แล้ว ทุกคนต้องรอแบบแบบนี้ก่อนนะ แต่ของผมมีไว้อยู่แล้ว ผมก็ลบไปเลยแล้วก็อันนี้ไปเลย พอทุกคนโหลดเสร็จก็เห็นอันนี้ใช่ไหม มันจะขึ้นแบบนี้ก็กดเข้าไป พอพอทุกคนโหลดเสร็จมันจะขึ้นแบบนี้นะ รอก่อน นี่ แล้วก็จริงๆอ่ะ ของผมมันมีอยู่แล้ว ทุกคนก็เห็น ของผมอ่ะ มันเป็นมันมีอยู่แล้วมันก็เลยจะอัปเดต แต่ทุกคนอ่ะ ทุกคนยังไม่มีมันจะขึ้นว่าติดตั้งของผม มันจะขึ้นว่าอัปเดต เพราะของผมมันยังไม่มี ไอ้ของผมมันมีแล้วแต่ว่า เออผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง ของคนอื่นยังไม่มีมันเลยขึ้นคำว่าติดตั้งของผมมันมีแล้วมันเลยอัปเดตให้ นี่ ก็กดเปิดไว้เลยติดตั้งแอปแล้ว นี่ก็ง่าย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 มากเลยนะ นี่เข้า Garena มา Garena Free Fire รอ นี่ครับคน อันนี้รหัสเดิมของผมเลย ยังดาวน์โหลดทรัพยากรไม่เสร็จเลย มันจะมีไม่รู้มันเรียกว่าบั๊กหรือเปล่า คือผมโหลดทรัพยากรครบแล้วอ่ะ แต่มันใส่ไม่ได้ แต่ตอนนี้มันไม่มีหาย นี่มันก็จะนี่ก็เหมือนเดิมเลยของผมอ่ะ ไม่รู้ทำไม นี่ทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะ แล้วเขาจะมีของแจกอยู่ อืม ก็ใครที่โหลดมาเล่นแล้วก็มาเล่นกับผมได้นะ เพราะมันมีคนต่างประเทศเล่นด้วย แต่ไม่มีเพื่อน ทรัพยากรมันดูบั๊กๆอ่ะทุกคน นี่ก็จะมีประมาณนี้เลยนะ แล้วใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไล
Chegou a hora,
ค์ให้ผมด้วยนะครับ
solta o som.
วันนี้ผมคงขอตัว ลา
Chegou a hora, solta o som.
สวัสดี